สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านปาร์คไนเลอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีงานสำคัญนะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นการเปิดปฐมฤกษ์ของการบุกเข้ามาลงทุนนะครับของเครือบริษัทที่มีชื่อว่า GAC นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่มาจากประเทศจีน ซึ่งบริษัทนี้ก็ทำธุรกิจมากมายนะครับในกลุ่มของเครือธุรกิจนี้เรียกว่าครอบคลุมทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์และก็ผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่วันนี้ที่เข้ามาลงนามกันในประเทศไทยเนี่ยเป็นความร่วมมือกันของการลงนามความร่วมมือกับหลายบริษัทนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังผม นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่มีชื่อในนามของแบรนด์นะครับ ชื่อว่า AION ครับ AI บวก ON นะครับ ซึ่ง AI เนี่ยก็คือแสดงถึงความอัจฉริยะหรือ intelligence นั่นเองครับ แล้วก็ตัว ON ก็เปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์นะครับ การมุ่งสู่ไปข้างหน้า การ move on นั่นเอง แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็สื่อถึงความรักด้วยนะแบบแนวโรแมนติกนะว่าคำว่าไอ้ในภาษาจีนแปลว่าความรักนะครับ ซึ่งวันนี้กลุ่มบริษัทที่มาเนี่ยครับซึ่งเป็น corporation ขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย AION ไม่ได้มีรถรุ่นนี้เพียงรุ่นเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่มีชื่อว่า Y Plus แต่จริงๆแล้วเขาจะมีโมเดล V นะครับโมเดล V Plus แล้วก็มีตัวที่เป็น Hypercar ที่เป็น SSR นะครับ ซึ่งความน่าสนใจคือเทคโนโลยีของเขานั้นเนี่ยสามารถวิ่งที่0ถึง100เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเขาสามารถทำเวลาได้ถึง 1.9 วินาทีเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าน่าสนใจมากๆ วันนี้นำเข้ามาให้เราดูเป็นแบบ soft opening ยังไม่ใช่เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพราะวันนี้หลักๆเข้ามา MOU กันหลายบริษัท ที่เห็นข้างหลังเรานี้วันนี้มีมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีในรุ่นของ AION Y Plus นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถแบบคร่าวๆ แต่เดี๋ยวจะมีเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการเจาะลึกดูกันแบบเต็มๆ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงกัน แต่วันนี้ให้ดูกันขำๆเป็นกิมมิค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่กล้องหน้าเป็น 360 องศา กล้องตัวนี้จะมีมาให้ในทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ โลโก้ตัว G ที่อยู่บริเวณด้านหน้ารถเนี่ยมาจากชื่อเครือข่ายบริษัท GAC ไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบนะครับ ดีไซน์ให้เหมือนกับปีกของนางฟ้า หรือที่เรียกกันว่า Angel Wings Big Eyes ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังแบบปิดทึบ พร้อมกับช่องระบายรูปสี่เหลี่ยมคางหมู และเรดาร์เซ็นเซอร์ ซึ่งทำให้ตัวรถดูทันสมัยขึ้น มาดูกันที่ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องนั้นเป็นขุมพลังขับเคลื่อนแบบ Power Train จะมีให้เลือกถึง 3 รูปแบบได้แก่ Standard Range ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 176 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ 51.9 กิโลวัตต์อาวระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 400 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ NEDC รุ่น Standard Range Plus ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 225 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ 61.7 กิโลวัตต์อาวระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งได้ที่ 480 กิโลเมตร มาตรฐานของ NEDC และก็รุ่นสุดท้ายนะครับคือรุ่น Long Range ครับ รุ่น Long Range นั้นขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor กำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 225 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่เป็นแบบ Ternary Lithium ความจุ 69.9 กิโลวัตต์อาวระยะทางที่วิ่งต่อการชาร์จได้สูงถึง 580 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ NEDC ต่อไปมาดูกันที่การชาร์จไฟรถนะครับ สามารถชาร์จได้ทั้งระบบ AC และระบบ DC ที่จับประตูรถจะลากไปกับตัวรถ ซึ่งสามารถง้างออกมาได้นั่นเองครับ และมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังรถหรือเปล่า ไฟท้าย LED ลากยาวจากซ้ายจรดขวา มีโลโก้ของ GAC และ AION Y มาให้ด้านหลังด้วยนะครับ และมีกล้องท้ายมาให้ด้วย ฝาท้ายสามารถปลดล็อกกลอนประตู อาจจะต้องยกขึ้นด้วยตนเองนะครับ อาจจะยังไม่ใช่ระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบที่ติดตั้งมาจากโรงงาน แต่ก็เชื่อว่าน่าสามารถที่จะติดตั้งจากผู้ให้บริการภายนอกได้ ตัวฝาท้ายไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านข้างมากับโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยม ขนาดล้ออลลอยเป็นสีทูโทน ตัดเงาขนาด 17 นิ้ว รัดกับยาง 215 55 R17 มาพร้อมหลังคาแบบ floating ด้วยการตกแต่งแถบสีดำที่เสา B และเสา C ด้านท้าย ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้เน้นความเรียบง่าย ตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าที่จะลดปุ่มสั่งการต่างๆ เบาะที่นั่งจะมีจำนวน 2 แถวรองรับได้ 5 ที่นั่ง ในขณะเดียวกันเบาะที่นั่งฝั่งคนขับจะปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมกับปรับเอนได้แบนราบเรียบให้กลายเป็นเตียงนอน ขณะที่เบาะนั่งด้านหลัง ปรับพับแยกอิสระแบบ 60-40 คอนโซลหน้าติดตั้งหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด 10.25 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้าน มาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto โดยมีช่องปรับอากาศอยู่ด้านล่างของจอควบคุมส่วนกลาง พร้อมรองรับการอัปเดต OTA ขณะที่คอนโซลกลางออกแบบให้เชื่อมต่อกับคอนโซลหน้า โดยด้านล่างจะมีพื้นที่เก็บของมาพร้อมที่เท้าแขนตรงกลางที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ขณะที่พื้นที่บริเวณคอนโซลกลางนั้นถูกออกแบบให้มีพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยมีช่องวางแก้วน้ำได้ถึง 2 ช่อง มาพร้อมกับแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายนะครับ และช่องวางเสียบสมาร์ทโฟนอีก 1 ช่อง ด้านชุดอุปกรณ์อื่นๆ จะมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ มาพร้อมระบบที่สามารถปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อกุญแจเข้ามาใกล้ตัวรถ ไฟ Ambient Light เบรกมือไฟฟ้า EPB พร้อม Auto Brake Hold ระบบคันเร่งอัจฉริยะ IPEDA กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และหลังคากระจก Panoramic Sunroof นอกจากนั้นยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 3 โหมดได้แก่ Eco Normal และก็ Sport มาพร้อมระบบ V2L ที่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังชุดอุปกรณ์ภายนอกได้
นะครับที่เห็นว่าข้างบนหัวผมนี่เหลือเยอะนะผมสูง168นะ ข้างบนเหลือเยอะโดยเฉพาะ legroom ถ้ามองจาก legroom นี่โอ้โหเหลือๆเลยนะนี่นั่งสบายๆนะฮะแต่ว่าเบาะหลังแถว2เนี่ยจะเลื่อนไม่ได้นะครับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้แต่ว่า legroom เหลือสบายมีแอร์ด้านหลังด้วยนะนี่เห็นไหมมีแอร์ด้านหลังมีช่อง power outlet 1 ช่อง นั่งสบายๆส่วนที่รองศีรษะตรงกลางไม่มีนะแต่ว่าจะมีซ้ายและขวาสวยงามนะครับห้องโดยสารเงียบมากเพราะเป็นรถไฟฟ้านะ การดีไซน์โทนสีนะครับถือว่าออกมาดูหรูหราคลาสสิก detail ไม่เยอะจนล้นเกินไปนะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามคุ้มค่าสมราคาตัวนี้เป็น soft touch ด้วยนะนี่หุ้มหนัง soft touch หมดเลยสุดยอดมีที่วางแก้วตรงนี้2แก้วด้านหลังของเบาะคนขับนะครับก็ดีไซน์มาดูสปอร์ตดีนะครับมีที่ใส่ของแต่ว่าไม่ได้กว้างมากนะกลางๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องนะครับที่จะใส่วางแขนก็เป็นหุ้มหนังใช้ได้เลยแอร์ก็เย็นฉ่ำนะฮะตรงนี้ดีมากๆคือไม่มีแกนตรงกลางของเรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะนั่งสบายกว้างถ้านั่งกัน3คนเนี่ยนั่งสบายแต่ว่าคนตรงกลางจะไม่มีที่รองคอแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดนั่ง4คนนะผมบอกเลยแถวหลังนี้ต้องแย่งกันนั่งเพราะว่ากระจกมีบานขนาดค่อนข้างใหญ่เป็นรถ5ที่นั่งที่ถือว่าทำได้ดี panoramic sunroof ถือว่าทำได้สวยนะครับหรูหรากด1ครั้งวิ่งไหลยาวๆถ้ากดจึ๊กๆมันก็จะเปิดนิดเดียวนิดเดียวนะครับคั่นระหว่างตรงกลางได้อันนี้ก็หรูแล้วก็กระจกยกตัวเปิดขึ้นนะครับสไลด์ออกไปเพื่อยืนหรือดูวิว take view ได้ข้างหลังเราเห็นไปแล้วนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้ข้างหลังเนี่ยที่นั่งกว้างผมเข้าไปนั่งได้สบายเลยหรือจะเป็นที่นั่งแบบเสมอนะไม่มีหลุมไม่มีบ่อเพราะนั้นเนี่ยใครไปนั่งถ่ายรูปนะหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่งหลังรถมองเห็นวิวสบายๆอันนี้น่าสนใจ
ในขณะเดียวกันนะครับราคาจัดจำหน่ายของ GAC AION Y Plus 2023 ในเวอร์ชันไทย ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะมีราคาอยู่ที่ 800,000 ไม่เกิน 1 ล้านบาท ส่วนรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดจะถูกเปิดเผยข้อมูลอีกครั้งในงานเปิดตัวใหญ่แบบเป็นทางการในวันที่ 9 กันยายนนี้ ถึงตอนนั้นเราคงได้รู้กันนะครับว่ารถคันนี้น่าสนใจและก็ตอบโจทย์พี่น้องชาวไทยในทั้งเรื่องของราคาและคุณภาพและการใช้งานอย่างไร
แต่สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอบอกไปก่อนว่าเขามีการผนึกกำลังครับถึง 7 พันธมิตรนะครับในการที่จะบุกตลาดรถอาเซียนนะครับเรียกได้ว่าในฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยเรียกว่ามากันครบเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาเอารถนะครับมาประเดิมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันวันที่ 9 กันยายนนี้อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เป็นแค่การมาลงนามในการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะครับมีการลงนามกับผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ชั้นนำนะครับถึง 4 ประเทศนะครับซึ่งในการทำพันธมิตรกับของ 7 บริษัทในเครือนะครับที่มาร่วมงานกันในครั้งนี้ก็จะมีตั้งแต่จินฮุยนะครับของทางประเทศไทยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Ioniq นะครับของทางประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีฝั่งของ V Group ซึ่งก็อยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกันแล้วก็มี Harmony Group ของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มี 99 Group นะครับ 99 นี่เป็นของเมียนมานะครับเรียกว่า 99 เมียนมานั่นเองครับในขณะเดียวกันก็มี Harmony Group ในเครือที่ประเทศเวียดนามวันนี้ก็มาด้วยนะครับแล้วก็ EV Hub ของประเทศสิงคโปร์เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้มา MOU มาลงนามร่วมกันนะครับเรียกว่าอุ่นหนาฝาคั่งเป็นความร่วมมือจัดงานค่อนข้างใหญ่โตสื่อมวลชนมากมายเลยทีเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยในวันนี้นะครับก็ได้มีคุณหมาไหหยางนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการของบริษัท GAC AION Thailand Sales Company นะครับซึ่งก็ได้มาพูดบนเวทีถึงวิสัยทัศน์และแนวทางรวมไปถึงโครงสร้างบริษัทที่จะเห็นว่ามีสเกลค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ที่สำคัญที่สุดบ่งบอกถึงเงินทุนและก็กำลังในการพัฒนารถไฟฟ้าให้มีศักยภาพเพราะจะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้าในบ้านเราตอนนี้เนี่ยเติบโตมากนะครับแล้วก็มีการขยายตลาดอย่างก้าวกระโดดเลยเห็นได้จากการลงทุนในฝั่งของ BYD ในประเทศไทยซึ่งเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายแล้วก็เริ่มมีการเปิดสาขาและโชว์รูมมีการเทคโอเวอร์โชว์รูมบางยี่ห้อปรับเปลี่ยนไปเป็นโชว์รูม BYD กันบ้างแล้วซึ่งวันนี้ฝั่งของ AION บอกว่าช้าก่อน BYD นี่ AION มาแล้วจ้ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ที่เราเห็นข้างหลังของเราสวยๆคันนี้เป็นรถตัว AION Y Plus แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเขามีด้วยกันทั้งหมดตอนนี้เนี่ย5รุ่นละเดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆในอนาคตงอกตามมาอีกและจะเข้ามาในไทยแน่นอนนะครับสำหรับตอนนี้คงต้องรอดูไปก่อนคงต้องรอโชว์รูมรอทุกสิ่งทุกอย่างให้เพียบพร้อมก่อนที่จะเริ่มงานกันสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสุศรีแล้วก็ชาว HYPER PIXEL นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับสิ่งที่คุณจะได้รู้ได้เห็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีและสินค้าที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมวรชาติสุศรีต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่กับ AION ครับ
Hyper Pixel.